สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil คลิปนี้นะครับจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ชื่อของเขาเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่เลยล่ะครับเขาคนนั้นก็คือเฉินหลง ทุกคนต่างก็รู้นะครับว่าภาพยนตร์ของเฉินหลงเนี่ยมันสนุกและเร้าใจขนาดไหนแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าเฉินหลงเนี่ยเคยมาใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยสองปี แต่ถ้าว่าไม่มีใครบันทึกเรื่องราวนี้เอาไว้นะครับในหนังสือชีวประวัติของเฉินหลงก็ไม่ได้บันทึกเรื่องราวนี้เอาไว้ด้วย และตอนที่เฉินหลงอยู่ประเทศไทยเนี่ยเขามีความผูกพันกับคนไทยมากๆเลยล่ะครับจนนำมาสู่เหตุการณ์ที่ทำให้คนไทยเรียกพระสมเด็จรุ่นหนึ่งว่าสมเด็จรุ่นเฉินหลงเลยล่ะ ในหนังสือเฉินหลง Never Grow Up ซึ่งเป็นหนังสือชีวประวัติที่เฉินหลงเป็นคนดูแลการผลิตและข้อมูลทั้งหมดด้วยตนเอง และให้โจม่อเอาไปเรียบเรียงและตีพิมพ์ออกมานั้นไม่ได้เขียนเรื่องราวในช่วงวัยเยาว์ในตอนที่เขาอยู่เมืองไทยในสองปีนั้นแต่อย่างใดแต่เฉินหลงได้กล่าวด้วยปากของตัวเองเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับบอกว่าเขาเนี่ยเคยมาอยู่เมืองไทยสองปีด้วยกัน และในปี สองพันสิบเจ็ด นั้นเฉินหลงก็มอบถุงยางชีพแก่ผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้ถึง หนึ่งพัน ถุงด้วยกันและมอบเงิน ห้าแสนเหรียญฮ่องกงหรือประมาณ สองล้านห้าแสน บาทเพื่อมอบแก่สภากาชาดช่วยบรรเทาอุทกภัยภาคใต้ของประเทศไทยเนื่องจากเขาผูกพันกับคนไทยที่เคยมาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยถึงสองปีตอนวัยเยาว์ แล้วเรื่องราวที่เคยมาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยนั้นถ้าเฉินหลงไม่บอกก็จะไม่มีใครรู้เลยล่ะครับ เฉินหลงเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ที่วิกตอเรียพีคในฮ่องกงมีชื่อจริงว่าเฉินกังเซิงที่มีความหมายว่าเกิดที่ฮ่องกงนั่นเองพ่อของเฉินหลงชื่อเฉินจื้อผิงและแม่ของเขาก็ชื่อเฉินลี่ลี่เดิมทีพวกเขาอยู่ที่เมืองจีนนะครับแต่หนีออกมาอยู่ที่ฮ่องกงสมัยสงครามกลางเมืองตั้งแต่ช่วงยุค ห้าสิบ พ่อของเขาทำงานเป็นพ่อครัวส่วนแม่นั้นทำงานเป็นแม่บ้านให้กับเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสในฮ่องกงนับว่าเป็นงานรายได้ดีสำหรับผู้อพยพแต่ก็ยังไม่ดีสักเท่าไหร่นักจนกระทั่งวันหนึ่งเฉินลี่ลี่ตั้งครรภ์ลูกคนแรกนะครับในวัยที่เธออายุ สามสิบแปด ปีเด็กคนนั้นอยู่ในครรภ์นานถึง สิบสอง เดือนนะครับไม่ได้คลอดออกมาเสียทีจนวันหนึ่งเธอก็ปวดท้องจนทนไม่ไหวนะครับเฉินจื้อผิงผู้เป็นสามีก็จึงนำภรรยาไปที่โรงพยาบาล หมอที่มาทำการคลอดให้ก็พบว่าเด็กเนี่ยตัวใหญ่เกินไปต้องผ่าคลอดเท่านั้นนะครับและการผ่าคลอดในครั้งนั้นเนี่ยใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมง เมื่อสิ้นสุดการผ่าแล้วก็พบว่าเด็กนั้นเนี่ยมีน้ำหนักถึง สิบสอง ปอนด์หรือเกือบ หก กิโลกรัม จนหนังสือพิมพ์ต้องเอาไปพาดหัวข่าวการคลอดของทารกยักษ์ที่อยู่ในครรภ์แม่ถึง สิบสอง เดือนสองสามีภรรยาจึงตั้งชื่อเด็กชายว่าอาเภาหรือลูกระเบิด และการให้กำเนิดครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นการผ่าคลอดจนมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าการคลอดเองตามปกติเป็นเงินหลายร้อยดอลลาร์ฮ่องกงนะครับและในตอนนั้นเนี่ยสองสามีภรรยาตระกูลเฉินยังไม่มีเงินมากขนาดนั้น หมอที่ทำคลอดเด็กนั้นเป็นสุภาพสตรีนะครับและไม่มีบุตรเธอจึงเสนอว่าจะขอตัวเด็กน้อยเฉิงกังเซิงนั้นเนี่ยไปเลี้ยงดูเป็นบุตรบุญธรรมและจะให้เงินกับสามีภรรยาตระกูลเฉินอีกห้าร้อยดอลลาร์ฮ่องกง ในยุคนั้นเนี่ยครอบครัวที่ยากจนนะครับมักจะยินยอมให้ลูกตัวเองเป็นลูกบุญธรรมในครอบครัวที่มั่งมีเพื่อที่จะเป็นโอกาสที่ดีกว่าสำหรับลูก หลังจากที่ทั้งสองสามีภรรยาปรึกษากันทั้งคู่ก็เห็นตรงกันนะครับทั้งคู่อายุเกือบสี่สิบปีแล้วและอาจจะไม่มีลูกได้อีกอีกทั้งเด็กชายอยู่ในครรภ์มารดาสิบสองเดือนน้ำหนักแรกเกิดก็สิบสองปอนด์เด็กชายคนนี้น่าจะเป็นมงคลต่อครอบครัว สองสามีภรรยาจึงปฏิเสธข้อเสนอของหมอไปนะครับ และสองสามีภรรยาตระกูลเฉิงจึงไปหยิบยืมเงินของเพื่อนๆมาใช้จ่ายค่าทำคลอดและเลี้ยงดูเด็กน้อยเฉิงกังเซิงนั้นเอาไว้เอง เฉินกังเซิงถูกเลี้ยงดูมาในสถานทูตฝรั่งเศสและเมื่ออายุถึงเกณฑ์ก็เข้าเรียนชั้นประถมที่โรงเรียนหนานหัว ในวัยเยาว์เฉินกังเซิงเกเรนะครับและไม่ตั้งใจเรียนจนต้องเรียนซ้ำชั้นพ่อและแม่ของเขาต่างก็มองว่าการศึกษาปกติเนี่ยอาจจะไม่ใช่แนวทางของเด็กชายคนนี้ เฉินจื้อผิงผู้เป็นพ่อพอที่จะเคยฝึกมวยตระกูลหงมาบ้างก็เลยสอนให้ลูกชายเนี่ยมีพื้นฐานและร่างกายที่แข็งแรงและเฉินกังเซิงเนี่ยก็มีแววที่จะไปได้ดีด้วยนะครับ ในช่วงเวลานั้นเองเฉินจื้อผิงได้งานเป็นหัวหน้าพ่อครัวประจำสถานกงสุลสหรัฐอเมริกาที่ออสเตรเลีย สามีและภรรยาตระกูลเฉิงจึงนำพาลูกชายไปเรียนที่โรงเรียนสอนอุปกรณ์จีนก็คืองิ้วนะครับที่ปักกิ่งของอาจารย์หญิงจันหยวนหรือมู่จันหยวน ในตอนแรกเด็กชายเฉินกังเซิงก็สนุกนะครับที่ได้เห็นเด็กๆที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยไม่ต้องเรียนหนังสือเลยวันๆเอาแต่ฝึกกังฟูแล้วก็กระโดดตีลังกาเท่านั้น แต่พอพ่อแม่ของเขาได้เซ็นสัญญาให้กับเฉินกังเซิงเป็นนักเรียนของโรงเรียนอุปกรณ์งิ้วแห่งนี้เด็กชายก็รู้ดีนะครับว่าชีวิตวัยเด็กของเขาเนี่ยต้องจบลงแล้ว เพราะเด็กๆที่นี่เนี่ยต้องตื่นตีห้าทานอาหารเช้าแล้วก็ฝึกร่างกายจนถึงเที่ยงแล้วก็กินข้าวเที่ยงแล้วก็ฝึกต่อจนถึงตอนกลางคืนนอนแค่วันละหกชั่วโมงกิจวัตรเป็นเช่นนี้ทุกวัน มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเฉิงกังเซิงป่วยและแม่บ้านฟางที่ดูแลโรงเรียนก็คอยดูแลเขาเป็นอย่างดีแต่อาจารย์หวีจันหยวนก็บอกให้เด็กชายลุกขึ้นมาเตะซ้ายขวาข้างละสองร้อยครั้งและกระโดดอีกสองร้อยครั้งทำให้เด็กชายเหงื่อโซมร่างกาย อาจารย์ก็ถามว่าเจ้าหายดีแล้วหรือยังเขาก็ตอบว่าหายดีแล้วครับเฉินกังเซิงรีบตอบเพราะกลัวว่าอาจารย์จะให้เขาฝึกเตะต่อยท่าอื่นอีกหลังจากนั้นเฉินกังเซิงและเด็กนักเรียนทุกคนก็ไม่มีใครกล้าป่วยอีกเลย สิ่งเดียวที่ปรารถนาของเด็กนักเรียนที่นี่คือการได้ถูกคัดเลือกให้ไปทำการแสดงเพราะนอกจากได้พักแล้วยังได้ค่าตัวจากการแสดงไปซื้อของกินอีกด้วย ซึ่งในตอนนั้นทางโรงเรียนก็ได้คัดเด็กนักเรียนที่มีความสามารถที่สุดเจ็ดคนนะครับให้เป็นดาวเด่นในการแสดงของโรงเรียนพร้อมมอบชื่อในวงการแสดงให้ คนแรกที่ได้รับคัดเลือกก็คือหยวนหลงหรือหงจิงเป่า ต่อมาด้วยหยวนไทหยวนหัวก็คือเฮียแหลมในภาพยนตร์คนเล็กหมัดเทวดาของเฮียโจซิงฉือนั่นเองและต่อมาด้วยหยวนอู่หยวนขุยหยวนเปียวและคนสุดท้ายก็คือหยวนโหลเฉินกังเซิงนั่นเอง และเจ็ดคนนี้ก็ใช้ชื่อทางการแสดงว่าชิเสี่ยวฟุหรือเจ็ดนำโชคน้อย ทั้งเจ็ดคนนี้ล้วนมีงานแสดงตามโรงเงี้ยวต่างๆรวมถึงเป็นตัวประกอบในภาพยนตร์หลายเรื่อง นอกจากจะมีชื่อเสียงแล้วยังได้สิทธิพิเศษกว่าเด็กคนอื่นในโรงเรียนคือการฝึกฝนน้อยลงเพราะต้องไปทำการแสดงนอกโรงเรียน นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเฉินกังเซิงนะครับแต่ไม่นานนักตัวเขากับหยวนขุยก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันจนอาจารย์หวีจันหยวนมาเห็นเข้านะครับก็ให้ทั้งคู่เนี่ยชกต่อยกันจนหมดแรง หลังจากที่หมดแรงแล้วอาจารย์ก็เฆี่ยนตีทั้งสองพร้อมกับปลดทั้งคู่ออกจากการเป็นเจ็ดนำโชคน้อยและให้ศิษย์พี่มาแสดงแทน นั่นเป็นช่วงเวลาที่ใกล้กับที่แม่ของเฉินกังเซิงบินไปตามอยู่กับสามีที่ออสเตรเลียซึ่งทำให้เฉินกังเซิงเนี่ยไร้ที่พึ่งพิงอีก และเป็นช่วงเวลาที่เฉินหลงเว้นว่างไม่ได้ลงในหนังสือชีวประวัติของเขา แต่จากการให้สัมภาษณ์ของเขาก็น่าจะพออนุมานได้ว่าหลังจากที่ถูกปลดออกจากการเป็นสีเซียวฟุเด็กน้อยเฉินกันเซิงน่าจะติดตามหนึ่งในบรรดาศิษย์ของอาจารย์หวีจันหยวนมายังโรงเงี้ยวปักกิ่งในเยาวราชของประเทศไทย และเด็กชายก็ทำงานทั้งเข็นผักขายและรับจ้างต่างๆเพื่อประทังชีวิต ถึงแม้จะมีความยากลำบากนะครับแต่คนไทยเนี่ยมีนิสัยอบอ้อมอารีคอยหาน้ำหาข้าวให้กับเขาอยู่เสมอ ทั้งยังมีชายแก่ที่พิการขาเป๋คอยสอนมวยไทยให้กับเขาด้วยทำให้เฉินกังเซิงเนี่ยผูกพันกับเมืองไทยเป็นพิเศษ หลังจากนั้นเฉินกังเซิงก็กลับมาที่โรงเรียนอีกครั้งนะครับและได้กลับมาแสดงเป็นหนึ่งในสี่เซียวฟูอีกครั้ง และหลังจากนั้นไม่นานศิษย์พี่ใหญ่อย่างหงจินเป่าก็ได้เกิดอาการบาดเจ็บจนขาหัก ด้วยความห่วงใยปู่ของเขาก็ได้ต้มพะโล้ให้เขากินทุกวันเพื่อบำรุงสุขภาพแต่กลายเป็นว่าหงจินเป่าเนี่ยอ้วนเอาอ้วนเอาทุกวันจนเมื่อขาของเขาหายบาดเจ็บแล้วเขาก็ไม่สามารถลดน้ำหนักลงมาได้ดังเดิมอีกเลย อาจารย์หวีจันหยวนจึงปลดเขาออกจากการเป็นสี่เซียวฟุหยวนหลงนะครับจนกระทั่งเขาออกจากสำนักไปและไม่ได้ใช้แซ่หยวนในการแสดงอีกเลยแต่มาใช้ชื่อหงจินเป่าแทน ก่อนที่หงจินเป่าจะจากไปเขายังบอกกับบรรดาศิษย์น้องของเขาด้วยนะครับว่าอีกไม่นานจะหมดยุคของงิ้วแล้วและจะเป็นยุคของภาพยนตร์มาแทนที่และหากวันใดเขามีชื่อเสียงขึ้นมาให้บรรดาศิษย์น้องเนี่ยมาหาเขา และอีกหลายปีต่อมาก็เป็นจริงดั่งคำพูดของหงจินเป่าด้วยนะครับไม่นานนักงานแสดงงิ้วก็ลดลง บรรดาศิษย์ในโรงเรียนต่างก็ลาออกนะครับรวมถึงเฉินกังเซิงด้วยซึ่งครบกำหนดตามสัญญาสิบปีพอดีกับทางที่พ่อแม่ของเขามอบให้กับอาจารย์หยีจันหยวน แม้จะเป็นความยากลำบากในวัยเยาว์ของเฉินกังเซิงนะครับแต่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยก็เป็นที่บ่มเพาะนักแสดงแอคชั่นและผู้กำกับระดับโลกมาหลายคนแล้ว นอกจากเฉินหลงหงจินเป่าหยวนปิวหยวนหัวแล้วยังมีหยวนหวูปิงหรือหยวนเฮอผิงซึ่งเป็นศิษย์พี่ที่สำเร็จการศึกษาไปก่อน พวกเขาทั้งหมดนี้ล้วนเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เฉินหลงประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงกับภาพยนตร์ไอ้หนุ่มพันมือและไอ้หนุ่มหมัดเมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เฉินหลงกล่าวในภายหลังว่าพ่อของเฉินกังเซิงก็คือเฉิงจื้อผิงแต่พ่อของเฉินหลงในชื่อในการแสดงก็คืออาจารย์อีจันหยวนนั่นเอง เมื่อออกจากโรงเรียนแล้วนะครับเฉินกังเซิงก็เดินทางไปหาศิษย์พี่ใหญ่อย่างหงจินเป่าซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาก็เป็นผู้กำกับคิวบูของบริษัท Golden Harvest และต่อมานะครับเฉินกังเซิงก็ได้เซ็นสัญญาแสดงภาพยนตร์กับหลอเว่ยผู้กำกับหนังเรื่อง First of Fury ไอ้หนุ่มซึงตึงของบรูซลี หลอเว่ยจึงขอให้นักเขียนชื่อดังตั้งชื่อการแสดงให้กับเฉินกังเซิงใหม่แล้วสรุปได้ชื่อเป็นเฉินหลงซึ่งมีความหมายว่ามังกร ส่วนชื่อภาษาอังกฤษตั้งแต่แรกเกิดของเฉินหลงนั้นก็คือแจ็คกี้ชานอยู่แล้วนะครับไม่ได้มาแต่งตั้งเป็นแจ็คกี้ชานทีหลังนะครับ เพราะว่าในยุคที่เกาะฮ่องกงยังอยู่ในการดูแลของอังกฤษทุกคนที่เกิดในฮ่องกงก็ต้องมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษตามด้วยแซ่ ต่อมาเมื่อเฉินหลงเซ็นสัญญากับทาง Golden Harvest ทางเรมอนโจก็อยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับและก็เปลี่ยนชื่อแจ็คกี้ที่สะกดด้วยตัว เค วาย ที่ดูธรรมดาเกินไปจึงเปลี่ยนเป็นแจ็คกี้ที่สะกดด้วยตัว เค ไอ อี นับตั้งแต่นั้นมาเฉินหลงก็ใช้ชื่อการแสดงว่าเฉินหลงและแจ็คกี้ชานจนถึงปัจจุบัน และช่วงหนึ่งที่เฉินหลงเนี่ยแม้จะอยู่ในเมืองไทยช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่เฉินหลงก็มีความผูกพันกับประเทศไทยไม่น้อยนะครับในปี สองพันสิบแปด เฉินหลงถูกประเมินว่าเป็นนักแสดงจีนที่ครอบครองอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยมากที่สุดรวมถึงการลงทุนในด้านต่างๆด้วย ในด้านความเชื่อความศรัทธาก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเฉินหลงด้วยนะครับ ในระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์ใหญ่สั่งมาเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นับว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในการแสดงที่หนักที่สุดในชีวิตของเขา เฉินหลงได้ตกจากต้นไม้ศีรษะกระแทกพื้นอย่างรุนแรง และเมื่อไปถึงโรงพยาบาลหมอก็วินิจฉัยนะครับว่ามีเลือดออกในสมองอย่างรุนแรงและมีการยุบตัวของกะโหลกศีรษะและโกกหูด้านซ้ายด้วย ที่โรงพยาบาลในยูโกสลาเวียไม่มีหมอผ่าตัดสมองที่มีความสามารถเพียงพอในการผ่าตัดสมองในครั้งนี้ หลายคนมองว่าเฉินหลงเนี่ยอาจจะต้องเสียชีวิตแล้วแหละแต่บังเอิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการผ่าตัดสมองระดับโลกชาวสวิตเซอร์แลนด์ได้มาบรรยายที่ยูโกสลาเวียพอดี ทำให้การผ่าตัดครั้งนั้นผ่านไปได้อย่างด้วยดีนะครับเฉินหลงและบรรดาทีมงานต่างมองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องปาฏิหาริย์เพราะเนื่องจากเฉินหลงในตอนนั้นห้อยบูชาพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ปลุกเสกโดยหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี เฉินหลงห้อยติดตัวทุกครั้งที่ต้องการแสดงฉากเสี่ยงตายจนทำให้พระสมเด็จรุ่นนี้ถูกเรียกขานว่าสมเด็จรุ่นเฉินหลงหรือรุ่นแจ็คกี้ชานไปเลยแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของเฉินหลงที่ใครหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้กับ Mushroom Spoil ด้วยนะครับ